จารโอ๋ start เครื่องรถนะครับ น่าจะออกไปวิ่งงานแล้ว เดี๋ยวไปดูด้วยว่าเอาข้าวไปหรือเปล่า เพราะวันนี้เจ้าอินดี้ไม่ได้ไปนะครับ ผมจะต้องพาแม่บ้านไปทำใบขับขี่ แล้วก็ ไปติดต่องานที่สปก. ครับโอ้เด้เอาข้าวยัง เอาข้าวยัง เอาแล้ว ก็ไปดูกับข้าวนั่นแหละ อยู่นั่นแหละ วันนี้เปิดบ่อใหม่ครับ เมื่อวานนี้เคลียร์ลิงเสร็จตอนประมาณบ่าย 3 โมงครึ่ง โทรมาตามให้ไปวิ่ง พอดีแหละ มันไม่มีฝุ่น วิ่งสบายเลยวันนี้ เมื่อคืนฝนตกครับ แต่ไม่แรง แบบ อากาศหลับสบายเลย นี่ก็เมื่อวานนี้ก็ ทำความสะอาดรถ นะครับ ไม่ได้วิ่งงาน ก็พากันทำความสะอาด ผมก็ทำความสะอาดเจ้าอินดี้ นะครับ แล้วก็พาจารย์โอไปเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางออกมา ยางยังไม่ได้เอาลงรถเลยครับ เดี๋ยวต้องถอยเอายางมาลงรถ ไป ก็ไปแต่เช้าครับ ได้วิ่งแต่เช้านะครับ เพราะว่าเขาตักให้ก็ 7 โมง 7 โมงครึ่งเขาก็ตักแล้ว นะครับ ไปแล้ว เจ้านมเย็นไปแล้ว วันนี้อินดี้ไม่ได้ออกครับ น่าจะกลับมาจากนู่นแหละ ค่อยจะไปวิ่ง นะครับ บรรยากาศบ้านเราครับ อากาศดีมาก โอ้ปวดท้องมากเลยตอนนี้ หนูก็มาจอดนอนโรงรถนี่แหละครับ ทุกคืนนะ มันก็ดีอย่างฝน ตกฝนลงก็ไม่ต้องโดนฝนนอนสบายด้วยนะครับ ให้ มีห้องน้ำห้องท่าให้ใช้นะครับ ซักผ้าเนี่ยซักผ้าตากไว้นี่ ไปแล้วไป ไปแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวเข้าห้องน้ำก่อน บรรยากาศยามเช้าครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเอา ต้นกล้านะครับ ต้นกล้าข้าวนะครับ เดี๋ยวจะเอา กระบะไปเอาต้นกล้าก่อนเด้อพี่น้อง ยามเช้าๆครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุ่งนา บรรยากาศดีมากๆนะ ที่บ้านยามเช้าที่อุบล ตอนแรกก็กังวลใจอยู่ครับ ฝนจะตกแรงหรือเปล่าเนาะ สรุปแล้วก็นิดหน่อยครับ ตกลงมานิดหน่อย เดี๋ยวรถปิกอัพไปใส่เอาเลย
โอ้ย บ่ บ่ ตุ๊กๆ ก็ได้ดอก
ไปแต่เช้าแท้แม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่ขยัน ก็ไม่รู้ว่าดินไหลลงรถหรือเปล่า เฮ้ย ยังอยู่ครับ ดินก็ยังอยู่ ไม่ยังล่ะ ยังมั้ง รถอยู่อยู่บ่ รถมอไซค์อยู่อยู่บ่ล่ะ อยู่ในเฮือนแหละ เป็นหยัง โอ้ เพิ่นไปแล้วติ โอ้ เพิ่นไปแต่เช้าแล้ว
ไว้คนละหม่องกับหม่องกระเป๋าบัดนี้
เออ
ไปแล้ว
เออ เอา ปิดไฟก่อนครับ กำลังนึกอยู่ว่าจะทำอะไร <laughs> เดินมา ว่าจะมาปิดไฟนี่แหละ ยืนนึกอยู่ เดี๋ยวจะไปเอาต้นกล้าครับ บรรยากาศครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ลากรถเข็นไปเอากล้าครับ ดูข้าวน้ำท่วมมันไม่ขึ้นนะ ตายตรงนี้ ปิ้งไหนที่น้ำไม่ขังมากก็มันก็ขึ้นนะครับ เขาก็ตรงไหนที่มันตายเขาก็ปักดำใหม่นะครับ นี่ แค่สองไฮ่นี่ ตอนมื้อฝนแห้งๆ อะ ท่วมจนบ่เห็นยอดเขาเลยเด้ โอ้ย แมวน้อยตาย หมากัด จักหมาตัวใดแล้ว อีตุง เออ หมายว่าในฮอดคันนาอยู่ อ๋อ จอดคันแทนี่ โอ้ เดี๋ยวผมไปกลับรถก่อน กลับรถก่อนครับ อันนี้ก็ นาน้าครับ นาน้า โคกหนองนา อันนี้ลูกรังผมเอามาเทให้นะครับ เป็นไงล่ะ นี่แหละ แน่นเปี้ยเลยทีนี้ ลูกรัง ลูกรังสวยๆ ครับ เห็นไหม มาเททางเข้า ตอนนั้นก็ตาแกก็ให้ผมนะครับ ตอนแรกผมว่าจะไม่เอากับแกในราคาที่วิ่งนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นญาติกันเนาะ ผมก็เป็นหลาน ผมเอาแค่ค่าน้ำมันเที่ยวละ 300 ตอนนั้น แต่ถามว่าวิ่งมาไกลไหมก็ไกลนะครับ แต่ว่าของน้า นาน้าตัวเอง นาญาติ ทีนี้วันที่ผมไปเอามาเที่ยวสุดท้ายอ่ะ ผมก็ไม่ได้สนใจนะว่าตาแกจะให้ตังค์ไม่ให้ตังค์ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ จนน้าแกถือตังค์มาให้อ่ะ ตุง ตุง พิทบูครับ แกถือตังค์มาให้ผม 2,500 ผมบอกไม่เอา ผมจะเอาแค่ 1,000 เดียว แกก็ไม่ยอม แกก็ให้ผมมา 2,500 นี่ เทมาห้ารถ ตุ้งตัง ตุ้งตัง มันจะมีโกลเด้นกับพิทบูครับ อยู่นี่ <laughs> สองตัว ดูมันเห็นผมแล้วมันดีใจ เออ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นี่ เอาตุง เอาตัวเนี้ยดุ แต่ว่าเขาคุ้นเคยกับเราไง โอ้ย ไป กลับไปเร็ว นี่บอกง่ายด้วย กลับไปเด้อ นอนใต้ถุนบ้านก่อนไป เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ นะครับ ฉีดยา เขาเรียกว่าอะไรอะ ยาคุมครับ ฉีดยาคุม ไม่งั้นไอ้เจ้าเลโก้จัดให้ เดี๋ยวลูกมันจะเยอะ อันตรายกว่าชาวบ้าน อันตรายกับชาวบ้านนะ ตอนนั้นก็ กัดไปสองคนแล้วครับ ก็เสียตังค์ไปเกือบ 5,000 แต่บ้านนอกเราก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่า ก็จ่ายค่าทำขวัญไปแล้วก็พาไปฉีดยงฉีดยา นู่นตารวยอยู่นู่นครับ น้ารวยอยู่นู่น ฉีด ตัดหญ้าให้วัวครับ ถ้าคันนาแถวอุบลนี่สะอาดสะอ้านนะพี่น้อง มันไม่รกรุงรัง <laughs> เพราะว่าตัดหญ้าตลอดทั้งปี นะครับ พอถึงฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จก็ อัดฟางเสร็จก็ล้อมครับ ล้อมรั้วไฟฟ้า ปล่อยวัว มันก็เลยไม่ค่อยรก อันนี้ก็ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าตัวนี้ให้วัว แต่ น้าแกบอกว่า วัวไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่ วัวกินไม่ดี จะไม่เหมือนควาย ควายชอบครับ แกบอก แต่ วัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะ นี่ดูข้าวครับ เดี๋ยว ให้ดูข้าวแกดู ข้าวสวยมากปีนี้ ไอ้นี้ก็ ต้นกล้าที่มาถอนเมื่อวาน นะครับ ต้นกล้าข้าวมาถอนเมื่อวาน ถอนเอา เหลืออยู่ไม่เยอะก็ถอนได้ประมาณ 30 กว่า นะ ก็มาเก็บ เดี๋ยวจะเอาใส่รถไปเอาไว้ที่นาละ แต่วันนี้ ต้องไปทำธุระก่อน ดินก็ไม่ได้ไปวิ่ง ไม่รู้จะกลับมาถึงตอนไหนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยช่วงนี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย นะครับ เพราะว่า ฝนนะครับ ฝนตก ฮะ บ่รู้งูหยัง ดูแฟนผมไปเล่นงูเฉยเลย ผมละขนลุกเลยนะกับงูนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย